ครับสิลาบปลาครับนี่ลวกเรียบร้อยแล้วครับปลา เลี่ยงใส่ถาดเรียบร้อยแล้วครับมีหอม ก็มีพริกมีข้าวคั่วครับมีแป้งนัวแล้วก็ น้ำสต๊อกมันครับ ผมสิปรุงครับ ปรุงก่อนครับ ข้าวคั่ว พริก ใส่พอมักครับ กับแป้งนัวครับ ใส่หลายนัวหลายครับ คนครับพี่น้องคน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 ให้มันเข้ากันครับ ครับคนให้เข้ากันใส่ปลาร้าเข้าไปอีกครับบนนัวใส่น้ำปลาเข้าไปครับ สุดท้ายคือหอมครับ หอมครับพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วนิดหน่อยก็ได้ครับ เพิ่มข้าวคั่วหน่อยเพื่อความเข้มข้น ปรุงรสเข้ากันครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็ คือมาลาดครับพี่น้อง ลาดเลยครับ ลาด ครับอันนี้คือลาบปลาครับ ลาบปลาสูตรวัชระครับสิบคนครับพี่น้องเป็นตอนจังซี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจะน้อยสิไปกินในเบิ้งครับ เรียบร้อยครับ